ไหนพูดถึงน้ำแข็งใสหวานเย็นแล้ว พูดถึงซ่าหลิ่มกันหน่อยไหม
ซ่าหริ่ม
ใช่
พูดให้ถูก
ใช่
ซ่าหริ่ม
ซา
ซา
ลิมนะซา
ซาหลิ่ม
ซ่าหริ่ม
ซาหลิ่ม
ทำไมซาลิมอะทำไม
กับสลิ่มไม่เหมือนกันนะ
เออ
ไม่
สงสารสงสารผมบ่น
ใช่
ซาลิม
ซ่าหริ่มเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับ
จริงๆมันคือสามสี
ใช่
ขนมสามสีซาหลิ่มเนี่ย
ซ่า
ใช่ซ่าหลิ่มเนี่ยคือขนมสามสีแต่สลิ่มที่เราพูดถึงกลุ่มคนพวกหนึ่งเนี่ยใช้สอเสือตัวเดียว
เออใช่
คือเป็นสลิ่ม
สลิ่มเพราะว่าก็คืออย่างซ่าหลิ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นขนมไทยที่มีเส้นเป็นเส้นๆคล้ายๆกับลอดช่องเนี่ยแหละมีหลายสีหลักๆก็ 3สีที่ว่าก็คืออะไรชมพูเขียวขาวเนี่ยแหละ
เรียก อือฮึ สามสีค่ะ
กินกับน้ำกะทิหอมกลิ่นใบเตยเพราะว่าอะไรมันอบควันเทียนด้วยมีขายอยู่ทั่วไปแต่ว่าไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นสลิ่มคือมันมีเล่าประวัติศาสตร์การเมืองนิดนึง
ได้
ช่วงปี 48 49 ที่มันจะมีกลุ่มเสื้อเหลืองใช่ป่ะแล้วก็จะมีกลุ่มเสื้อแดงแล้วก็จะมีกลุ่มที่บอกว่าตัวเองไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อืม
ไอ้ฝ่ายฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็จะมีกลุ่มแยกย่อยลงไปอีกหนึ่งในนั้นคือกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มเสื้อหลากสีเขามีจุดยืนที่เขาเคยประกาศว่าเอ้ยสีเสื้อไม่ควรเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสวมเสื้อสีอะไรอ่ะคุณก็สามารถมาอยู่ร่วมอุดมการณ์กับทีมของเราได้แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าลองไปศึกษาดีๆอ่ะกลุ่มเสื้อหลากสีอ่ะเขาก็มีจุดยืนของเขาเหมือนกันว่าเขา
อืม
support กลุ่มไหนอยู่มันก็เลยทำให้แบบในกระแสข่าวก็จะมองว่าแบบอ่ะอีพวกนี้เนี่ยทำเป็นแอปอ่ะ
อืม
แอปแบบแอปไม่เข้าข้างฝ่ายใดแต่จริงๆมึงก็เข้าข้างแล้วค่ะมันก็เลยกลายเป็น คำเสียดสีในสังคมว่าเป็นสลิ่มไงและยิ่งแบบกะทิบูดอีก
อืม
ในช่วงปี 63-64 อ่ะกลุ่มกะทิก็คืออะไรหวานเหลือเกินฟอกขาวเก่งก็เลยแบบอ่ะมึงไปรวมตัวกันอยู่เลยสลิ่มกับกะทิบูดอ่ะ
อืม เรียบร้อยเลย
อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยซึ่งที่มาของกลุ่มเสื้อหลากสีเนี่ยมันมาจากบุคคลคนนึงบุคคลคนนั้นแหละแต่บุคคลคนนั้นเคยออกมาปฏิเสธต่อสื่อมวลชนว่าผมไม่ได้เป็นสลิ่มแต่จริงๆแล้วมึงคือสารตั้งต้นค่ะมึงเป็นแป้งถั่วเขียวค่ะ